บัดนี้ จักแสดงธรรมะ เป็นเครื่องอบรม ในการปฏิบัติอบรมจิตในเบื้องต้น ก็ขอให้ทุกท่านตั้งใจ นอบน้อมนมัสการพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นตั้งใจถึงพระองค์ พร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์เป็นสรณะตั้งใจสำรวมกายวาจาใจให้เป็นศีลทำสมาธิในการฟังเพื่อให้ได้ปัญญา ในธรรมได้แสดงสติปัฏฐานมาโดยลำดับจับแต่หมวดกายเวทนา หมวดจิตมาถึงหมวดธรรมะอันหมวดธรรมะซึ่งเป็นที่ตั้งของสติพิจารณาพระบรมศาสดาได้ทรงสอนให้กำหนดนิวรณ์ในจิตพร้อมทั้งการละนิวรณ์อันเป็นฝ่ายอกุศลธรรม ธรรมะที่เป็นอกุศลจากนั้น ก็ได้ทรงสอนให้ตั้งสติกำหนดขันธ์ห้ากำหนด อายตนะภายในภายนอกกับทั้งสัญญชน์คือความผูกจิตใจอยู่ในอายตนะเหล่านี้ขันธ์ห้า และอายตนะภายในภายนอกเป็นหมวดอัพยากตธรรม ธรรมะกลางๆไม่เป็นกุศล ไม่เป็นอกุศลเป็นวิบากขันธ์ เป็นวิบากอายตนะซึ่งบุคคลได้มาจากชนกกรรม กรรมที่ให้เกิดมาและพระพุทธองค์ได้ทรงสอนให้กำหนดพิจารณา ขันธ์ห้าอายตนะภายในภายนอกอันเป็นวิบากขันธ์วิบากอายตนะเป็นอัพยากตกรรมอัพยากตธรรม ธรรมะที่เป็นกลางๆและได้ทรงสอน ให้กำหนดจับสังโยชน์ อันบังเกิดขึ้น ในจิตอาศัย อายตนะทั้งสองนั้นและสัญญชน์นี้ก็เป็นฝ่ายอกุศลธรรม ธรรมะที่เป็นอกุศลอันแสดงว่าสัญญชน์ซึ่งเป็นอกุศลธรรมนี้อาศัย อายตนะนี้เกิดขึ้นไม่ใช่อื่นจึงได้ตรัสสอน ให้มีสติกำหนดตัวสัญญชน์ ซึ่งเกิดขึ้นในจิตและกำหนดดับสัญญชน์ ที่บังเกิดขึ้นในจิตจากนั้น ก็ตรัสสอนให้ตั้งสติกำหนดในโพชฌงค์อันเป็นฝ่ายกุศลธรรม ธรรมะที่เป็นกุศลและแม้ โพชฌงค์อันเป็นฝ่ายกุศลธรรมนี้ก็กล่าวได้ว่า อาศัยสัญญชน์ ก็กล่าวได้ว่า อาศัยอายตนะบังเกิดขึ้นอีกเหมือนกันและก็กล่าวได้ว่า อาศัยขันธ์ห้า บังเกิดขึ้นด้วยและ ต่อจากนั้นพระพุทธองค์ จึงได้ทรงแสดงสัจธรรมคืออริยสัจทั้งสี่อันเป็นที่ตั้งแห่งญาณคือความหยั่งรู้ ซึ่งผู้ปฏิบัติในสติปัฏฐานเมื่อตั้งสติกำหนดมาโดยลำดับสติปัฏฐานเลื่อนขึ้นเป็นโพชฌงค์ก็ย่อมจะได้วิชาหรือญาณคือความหยั่งรู้ในอริยสัจทั้งสี่อันได้แก่ทุกข์ ทุกขสมุทัย เหตุให้เกิดทุกข์ ทุกขนิโรธความดับทุกข์และทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์อัน การปฏิบัติธรรมะของพระพุทธเจ้านั้นย่อมปฏิบัติได้เป็นอนุปุพพปฏิปทาคือข้อปฏิบัติโดยลำดับแม้ว่าจะจับปฏิบัติในลมหายใจเข้าลมหายใจออกทำสติในลมหายใจเข้านำลมหายใจออก อันเรียกว่า อาตาอานาปานสติอันนับเข้าในหมวดกายเมื่อได้สติเป็นสติปัฏฐานขึ้นก็จะได้สติ ที่เลื่อนขึ้นมาโดยลำดับเองคือธรรมปฏิบัติจะเลื่อน ชั้นขึ้นไปเองโดยผู้ปฏิบัติเป็นผู้ประคองสติแม้ในลมหายใจเข้าลมหายใจออกนี้ เมื่อสติตั้งเป็นสติปัฏฐานกายก็จะปรากฏคือตัวลมหายใจเข้าลมหายใจออกเองเวทนาก็จะปรากฏคือตัวความรู้ ในลมหายใจเข้าในลมหายใจออกอันเป็นความรู้เสวยจิตก็จะปรากฏคือจิตที่มีสติตั้งอยู่ในตัวลมหายใจเข้าลมหายใจออกและในความรู้ รู้ลมหายใจเข้าลมหายใจออกที่เป็นความรู้เสวย ธรรมะก็จะปรากฏหากเป็นนิวรณ์ซึ่งเป็นอกุศลธรรมนิวรณ์นี้ก็จะปรากฏและเมื่อสติตั้งกำหนดอยู่ นิวรณ์ก็จะดับและเมื่อนิวรณ์ดับขันธ์ห้าอันเป็นที่ตั้งของทั้งสติ และทั้งนิวรณ์และทั้งเป็นส่วนประกอบในการปฏิบัติก็จะปรากฏเป็นรูปเป็นเวทนาเป็นสัญญาเป็นสังขารเป็นวิญญาณรวมเข้าก็เป็นนามรูปดังที่เรียกว่ากายใจรูปก็เป็นกาย นามก็เป็นใจกายใจก็จะปรากฏและ อายตนะก็จะปรากฏอายตนะก็คือตากับรูปที่ประจวบกันอยู่หูกับเสียงที่ประจวบกันอยู่จมูกกับกลิ่นที่ประจวบกันอยู่ ลิ้นกับรสที่ประจวบกันอยู่กายและโผฏฐัพพะสิ่งที่กายถูกต้องที่ประจวบกันอยู่มโนคือใจและธรรมะคือเรื่องราวที่ประจวบกันอยู่ก็จะปรากฏและตัวสัญญาก็จะปรากฏขึ้นแก่ความรู้ในขณะที่อายตนะภายในอายตนะภายนอกเหล่านี้ประจวบกันสัญญาที่ปรากฏขึ้นแก่ความรู้นี้ต่างจากสัญญา ที่บังเกิดขึ้นแต่ไม่ปรากฏแก่ความรู้ภูมิที่ยังไม่ได้ปฏิบัติให้ได้สตินั้นเมื่ออายตนะภายในอายตนะภายนอกประจวบกันย่อมเกิดสัญญาคือความผูกอยู่เสมอแต่ไม่ปรากฏแก่ความรู้ สัญญาจึงครอบงำได้เมื่อสัญญาครอบงำได้อายตนะเองก็เป็นสัญญา ขันธ์ห้าเองหรือนามรูปก็เป็นสัญญาไปหมดซับซ้อนกันและก็ปรากฏสืบเนื่องไปเป็นนิวรณ์ได้ทุกข้อแต่ผู้ปฏิบัติทำสติปัฏฐานนั้นเมื่อได้สติปัฏฐานสัญญาจึงปรากฏแก่ความรู้ว่าสัญญาเกิดและเมื่อปรากฏแก่ความรู้สัญญาก็ดับจึงเห็นเกิดดับของทั้ง อายตนะภายในภายนอกกับทั้งของสัญญาเพราะปรากฏแก่สติ ที่กำหนดอยู่และเมื่อเป็นดังนี้สติที่กำหนดดูอยู่ดังนี้ ก็เลื่อนขึ้นเป็นสติสัมโพชฌงค์เป็นสติที่ประกอบด้วยปัญญา คู่กันไปกับปัญญาและก็เลื่อนขึ้นเป็นธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์วิจัยธรรมเลือกเป็นธรรมก็คืออายตนะภายในภายนอกที่ประจบกันปรากฏสัญญาที่เกิดขึ้นปรากฏ สัญญาที่ดับไปปรากฏรู้ว่านี่เป็นอายตนะภายใน ภายนอก นี่เป็นสัญญาเกิดนี่เป็นสัญญาดับธรรมวิจัยเลือกเฟ้นธรรมก็คือมองเห็นธรรมะที่บังเกิดขึ้นในจิตนี้เองรู้จักว่านี่เป็นกุศลนี่เป็นอกุศล นี่เป็นอัพยากตธรรมกลางๆตัวอายตนะภายในภายนอก นี่เป็นอัพยากตธรรมกลางๆสัญญาที่บังเกิดขึ้นเป็นอกุศลสืบไปเป็นนิวรณ์ก็เป็นอกุศลและตัวสติปัฏฐานที่ดูอยู่ มองเห็นอยู่ เลือกเฟ้นอยู่ นี่เป็นตัวกุศล กุศลธรรม กุศลธรรมก็ตัดอกุศลธรรมสัญญาก็ดับไปธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์จึงมองเห็นธรรมทั้งหลายที่บังเกิดขึ้นและที่ดับไปในจิตและเมื่อเป็นดังนี้จึงได้มีวิริยะสัมโพชฌงค์ ซึ่งเป็นตัวความคมกล้าของปัญญา ของสติซึ่งตัดอกุศลได้ฉับพลันยิ่งขึ้นและทำให้สติปัญญาคมกล้ายิ่งขึ้นปรากฏขึ้นเป็นไปเองจนถึงปัญญาที่คมกล้านี้เป็นเครื่องห้าม มิให้สัญญาบังเกิดขึ้นซึ่งจะต้องตัดคือว่าสัญญาเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ ไม่กล้าโผล่ขึ้นมาขันธ์ห้าก็เป็นไป อายตนะภายในภายนอกก็เป็นไปไม่ต้องหลับตาหลับหูเป็นต้น ก็คงลืมตาดูอะไรหูได้ยินอะไรแต่ว่าสัญญาไม่เกิดด้วยกำลังของ ปัญญาพร้อมทั้งสติที่คมกล้า แปลว่าไม่กล้าโผล่นะดังนี้เป็นลักษณะของวิริยะสัมโพชฌงค์และเมื่อเป็นดังนี้ จิตก็ได้รับ การชำระฟอกล้างขัดเกลาให้บริสุทธิ์ผุดผ่องจึงได้ความเบิกบานอันเกิดจากความบริสุทธิ์ผุดผ่องปรากฏเป็นสติสัมโพชฌงค์อันมีลักษณะที่อิ่มใจเบิกบานใจผ่องใสใจเพราะเหตุว่าบรรดาเครื่องเศร้าหมอง ตกลงไปจากจิตไม่ทำให้จิตเศร้าหมองจิตก็ผ่องใสเบิกบาน อิ่มเอิบดูดดื่มอยู่ในธรรมปฏิบัติยิ่งขึ้นไปเป็นปีติสัมโพชฌงค์และเมื่อเป็นดังนี้ก็เลื่อนขึ้นเป็นปัสสัทธิสัมโพชฌงค์คือสงบมีสุข ทั้งทางใจทั้งทางกาย สมาธิสัมโพชฌงค์ คือตัวสมาธิเองก็ตั้งมั่นแน่วแน่ยิ่งขึ้นประกอบด้วยความ ที่จิตสงบบริสุทธิ์ ไม่ฟุ้งซ่านไปไหนตั้งสงบอยู่และเมื่อเป็นดังนี้จิตก็เพ่งกำหนดอยู่ในภายในไม่ออกไปภายนอกรู้อยู่ในภายในจิตที่ตั้งสงบอยู่ในภายใน รู้อยู่ในภายในนี้เป็นอุเบกขาสัมโพชฌงค์เป็นจิตที่วางคือไม่ วุ่นวายจับโน่นจับนี่เป็นจิตที่เฉย คือไม่กำเริบฟุ้งซ่านสงบอยู่ในภายในแต่ว่า รู้อยู่เห็นอยู่รู้อยู่เห็นอยู่ในภายในรู้อยู่เห็นอยู่สงบอยู่บริสุทธิ์ผุดผ่องอันเป็นลักษณะของอุเบกขาสัมโพชฌงค์ฉะนั้นอุเบกขาคือความที่รู้อยู่ดูอยู่ในภายในนี้จึงดูรู้อยู่ในตัวสมาธิของจิตเองดู รู้อยู่ ในความตั้งมั่นของจิตในสมาธิของจิตจึงดูจึงรู้ทั้งตัวสมาธิ คือตัวความตั้งมั่นของจิตทั้งอารมณ์ของสมาธิสมาธิตั้งอยู่ในอะไรก็รู้ตัวสมาธิคือตัวตั้งอยู่ก็รู้เป็นความที่ รวมพลังของความรู้อยู่ในจุดอันเดียวซึ่งมองเห็นทั้งหมดเหมือนอย่างว่าตารวมอยู่ในหน้าปัดของนาฬิกาทุกๆอย่างที่อยู่ที่หน้าปัดของนาฬิกาก็มองเห็นหมดเข็มนาฬิกาก็มองเห็น ตัวเลขที่เป็นวงสำหรับบอกเวลาก็มองเห็นทุกๆอย่างในจิตก็ปรากฏอยู่ในความรู้ความเห็นทั้งหมดเมื่อเป็นดังนี้เมื่อน้อมจิตที่ประกอบด้วยอุเบกขาไปเพื่อรู้ในสิ่งที่ปรากฏอยู่ในจิตนั้นจึงย่อมจะเห็นอริยสัจได้ จะเห็นทุกข์จะเห็นสมุทัยจะเห็นนิโรธจะเห็นมรรคก็เพราะว่าเมื่อปฏิบัติ ได้สติปัฏฐานได้โพชฌงค์มาโดยลำดับจนถึงอุเบกขาสัมโพชฌงค์ดังนี้ตัวสมาธินั่นเองนอกจากเป็นตัวที่เป็นความ ตั้งมั่น แน่วแน่ของจิตแล้ว ยังเป็นตัวรวมแห่งที่ตั้งของปัญญาทั้งหมดเมื่อสรุปลงแล้วขันธ์ห้านามรูป ก็อยู่ในสมาธินี้เพราะฉะนั้น เมื่อน้อมจิตไปเพื่อรู้จึงมองเห็นนามรูปอันเป็นตัววิปัสสนาภูมิทุกขสัจจะสภาพที่จริงคือทุกข์ ก็ย่อมปรากฏขึ้นสภาวะทุกข์ก็ย่อมจะปรากฏชาติชรามรณะ มกินกทุกข์ก็ย่อมจะปรากฏ โสกปริเทวะเป็นต้นและทุกขสัจจะสภาพที่จริงคือทุกข์ปรากฏขึ้นดังนี้ธรรมดาที่ปรากฏขึ้น เป็นทุกขตา อนิจจตาอนัตตาก็จะปรากฏขึ้นตัณหาที่ซ่อนอยู่ก็จะปรากฏขึ้นเป็นตัวทุกขสมุทัย การปฏิบัติมาที่เป็นตัวทุกขนิโรธก็จะปรากฏขึ้นข้อปฏิบัติที่ปฏิบัติมา รวมเข้าเป็นมรรคสัจจะก็จะปรากฏขึ้นเพราะฉะนั้นพระพุทธองค์ จึงได้ทรงแสดงญาณในอริยสัจสืบต่อและเมื่อเห็นทุกข์ ก็คือ ดวงตาเห็นธรรมดังที่พระพุทธองค์ทรงแสดงไว้ ว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นทั้งหมดมีความดับไปเป็นธรรมดาเมื่อเห็นทุกข์ดังนี้ สมุทัยก็จะย่อมดับ เป็นตามกำลังของปัญญา ปรากฏเป็นทุกขนิโรธความดับทุกข์ข้อปฏิบัติมาก็เป็นมรรคและพระพุทธองค์ได้ทรงแสดง ชี้แจงว่าอะไรคือทุกข์ อะไรคือทุกขสมุทัยอะไรคือทุกขนิโรธอะไรคือมรรคทั้งทุกข์ทั้งทุกขสมุทัยทั้งทุกขนิโรธนั้นก็ตรัสแสดงยกเอาอายตนะภายในภายนอก นี่แหละขึ้นเป็นโดยลำดับตัวอายตนะภายในภายนอกเองนั่นเป็นตัวทุกขสัจจะ และ ก็อาศัย อายตนะภายในภายนอกนี่แหละ เป็นที่เกิด ขึ้นตั้งอยู่ของสมุทัย สมุทัยก็เกิดขึ้นที่นี่ และเมื่อสมุทัยดับเป็นนิโรธนิโรธก็บังเกิดขึ้นที่นี่อีกเหมือนกันไม่ใช่ที่ไหน ทั้งหมดนี้ก็รวมอยู่ในตัวสมาธิ ซึ่งประมวลไว้ ในจิตนี้เองซึ่งอาศัยอุเบกขาคือความเข้าไปเพ่งดูเพ่งให้รู้ให้เห็นอยู่ภายในนี้ก็จะปรากฏตัวขึ้นมาว่าอะไรเป็นทุกข์อะไรเป็นสมุทัยอะไรเป็นนิโรธอะไรเป็นมรรคโดยลำดับ ต่อไปนี้ก็ขอให้ตั้งใจฟังสูตรและตั้งใจทำความสงบสืบต่อไป